โอ้ย item ผมมัน bug อะไม่จริง มันหาย โอ้ยโอ้ยโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เหนื่อย แก่แล้วอ่ะกันดูโอ้ยโอ้ยเผาคนยักษ์ <laughs> แม่ใหญ่เต็มไปเลย เหยียดเต็มไปหมดเลย
แล้วทำไมมีแต่แม่ใหญ่วะ
ต่อยหัว หาเรื่องกันหาเรื่องกัน โอ้ยแต่ละคน
แม่ใหญ่สองคนนั้นผมไปเจอมาเมื่อตอนตี 4นี่
โอ้ตี 4เลยเหรอทำอะไรกันในนี้วะ
เหงาเหงาถ่ายสยามลง
เขาเพิ่งมาเริ่มเล่นมั้งแก
แบบถ้าฉันหน้าตาแบบนี้ฉันไม่ไปฟอคนเสียวๆหรอกแกพูดจริงนะ
แอคไพเวทไงเพื่อน
โอ้
ทำอะไรกัน ถือดอกไม้
เขาก็ฟอเพื่อนๆเขาหรือเปล่าเพื่อนๆเขาอาจจะเสียว
ไม่มีผู้หญิงเลยแก
เฮ้ยเขาคุยอะไรกันเฮ้ย ไม่คุยไม่ดูไม่ฟังละ <laughs> ไปดีกว่า ไม่มีปืนแล้วเหงาเลยว่ะไม่มี item นี่ดูนี่นี่ใหญ่กว่านี่เอ้ยอะไรก็ใหญ่กว่าวะ
ผมไม่ได้เบี้ยวครับ
เอ้ย เอางงงงง <laughs> โอ้ TV Man โอ้ ไม่ได้ใหญ่ไปไหน อะไรอะ โอ้หนาแมน วัด เฮ้ย แขนมันเป็นอะไรมันเดินเองวะ เขา AFK เหรอ อ๋อเขาไม่พังไปยืนหัวเขาได้ไง What the fuck
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองถามเดี๋ยวผมถามให้ผมสนิทกับแอดมินอยู่2-3 คนอ่ะ
พี่ถามให้หน่อยได้ไหมผมอยากได้ปืน sniper มากเลยแบบเจอพวกเรือๆแล้วยิงแม่งเลย
ได้ครับได้
นึกสภาพไอ้นั่นมันเข้าถัดมาแล้วยิงแม่งนะ
ยิงแม่งอยู่อย่างนั้นโอ้ชอบว่ะ
แอดมินเคยยิงใส่ผมอยู่นะไอ แอดมินฝ่ายแบนอะ
ผมเคยโดนอยู่พี่ปืน sniper งูอ่ะผมโคตรอยากได้เลยอ่ะมันพยายามหามากเลย
top donate ไม่มีครับเพราะว่าเพื่อนผมก็เป็น top donate ยังไม่ได้เลย
ถ้าเป็น top donate ที่ผมใส่ยับเลยผมอัดหมด ID อ่ะ
<laughs> เนี่ยครับ top donate เพื่อนผม top 2อ่ะเขาตอนนี้เขาตอนแรกเขา top 1เขาตกไปแล้ว top 2เขา
ไม่ใช่ปืนนี้ดิพี่ไม่ใช่ปืนนี้
เอาวันนี้
อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละ
โอเคโอเค
แต่คนเล่นใน VR ผมเคยเจออยู่นะคน
เชี่ย
อยากได้อะพี่เอามาจากไหนพี่
เฮ้ยของกูมาแล้ว
เท่าไหร่
เอ้ยไม่มีเว้ยไม่มีตังค์
ใครอ่ะ
ไม่นะ ว่ากู
ใครรีบ เรียบร้อย
พูดมาก
พี่ผมอยากได้อะพี่เท่าไหร่พี่เอามาจากไหน พี่คุยกันดีๆก่อนพี่อย่าเพิ่ง
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่ใหญ่อะกูจะทำลายโลกนี้หมด เจ็ดมา
ไอ้ดอกยี่เลยกูเนี่ย ยึดแม่
ไม่ใหญ่
ไอ้ใครทำอะไรกู อะไร
พูดได้คำเดียวว่าได้ออก
วิ่งเข้าไปไม่ไงยังไม่ล้มเลย
คนเสื้อแดงอยู่ไหน พี่ผมเจอแล้วพี่กับตัวเลยเมื่อกี้นี้นี่ไงเขาอยู่เนี่ยพี่ตอบผมหน่อยพี่ผมเอาขอสาระไม่เอาสาระ
โอ้ย อะไรวะ เฮ้ยไอ TV Man นี่มึงอะไรวะกู นี่ TV Man
ทำไมคุณวะเนี่ย คุณ
อ้าวคุณ ตั้งใจดีไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาหยุดไม่ต้องตามมา แม่งจะตามมาทำไมเรา เซิร์ฟเวอร์มันมี bug อยู่บ้างคนดู
พี่เข้าห้องน้ำมาเนี่ยโหพี่เบ่งเยอะจนผมร่วงเลยเหรอ
มีคนมาจ่อปืนใส่ฉันแก
เฮ้ยพี่
โอ้ย
พี่ยิงเพื่อนผมพี่ โอ้ย
อะไรทำเสียงอะไรเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย มันทุบหัวเลยโม มาเดาตูด TV Man มึงมีเพศได้เหรอ มึงไงกูถอดไปหมดตัวเลยเปรตนี่ดิไหนหรอวะ น้อยโลนน้อยโลน ไป ไป ไปไกลไปไกล ไปไกล ห่างหลุด ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยเห็นไหมหางหมดเลย หางหายไปแล้ว
เสียงมาจากไหนวะแก
เสียงมาจากนี่ไง คือเขาควรจะกลัวผมอยู่วะไม่ใช่แว่งมาวิ่งมาใส่ <laughs> กลัวกูไหน <laughs> กูมีอาวุธนะโอ้ยสมนี้มีของว่ะเฮ้ยเอาละล่ะ เฮ้ยของครบเลย ไปหาแม่ใหญ่กันดีกว่า ผมไม่กล้าเปิดไมค์พูดอะคนดูขอโทษด้วยนะจริงๆผมกลัวโดนแบนไมค์อีกอะแล้วไม่มีงาน เฮ้ยลองมาอย่าคิดสั้นฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวผมรับเองอ้าว ฮะ คืออะไรกระโดดแล้วมีเสียงอินทรี คืออะไรวะ เฮ้ยส่วนผู้หญิงเปล่าผู้หญิงเหอะผู้หญิงเหอะ
อย่าโพสกลุ่มคนแขนขาด
โอ้โหแขนขาด
โอ้ยเซเลบ
เขาเบ็ดตีหัว
เอ้ยทำร้ายดาราดังครับปุ้ยถ่ายไปเลย
เอ้ยใหญ่ เซเลบอุ้ย
กูโดนเลย
อุ้ยปืนแช่แข็ง
พี่คะหนูขอพี่มีดอกไม้อันใหญ่ไหมหนูขอหน่อยค่ะหนูจะเอามาจีบหนุ่ม พี่ชาย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
พี่มีไหมคะ
ไม่มีครับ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  <laughs> กอดใส่เลย
พี่อย่ามาแอบกอดหนูนะคะหนูเขิน
พูดมาก
อุ้ย
ตกใจเลย
ใหญ่อะ
พี่หนูขอหน่อยดอกไม้อะ
มันให้ไม่ได้ไม่มีผมไม่มีดอกไม้
พี่อย่ามายิง พี่หนูขอหน่อย
เอ้ย
<laughs>
พี่หนูขอ
พี่ไม่โดน
พี่คะมีข้าวต้มปลาวาฬไหมคะ
ต้มปลาวาฬ
พี่คะหนูอยากกินข้าวต้ม
ไม่มีบอกว่าไม่มีไง
พี่คะหนูอยากกินข้าวต้มปลาวาฬ
มีปลาวาฬได้ไงอ่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีเฮ้ยจะมาขอทุกอย่างเลยไงวะ
โอ้โหแอดมินชัวร์
เรียบร้อยเดินไม่ได้เรียบร้อย
แอดมินชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยหลบ
เรียบร้อยเดินไม่ได้
พี่
แบบนี้ก็เข้าวาโลดิรออะไร
เข้าวาโลก็ได้ไม่ได้วาโลก็ได้
เรียบร้อย
ใช่มันเป็นปืนของแอด
เอ้ยพูดอะไร
What the fuck ไอตัวไอฉลามว่าใหญ่แล้วอันนี้ฉลามวานมาเลยเว้ย
น่าใจน่าใจ
พี่หนูอยากกินข้าวต้มปลาวาฬ
นี่คือปลาวาฬเหรอ
พี่หนูอยากกินข้าวต้มปลาวาฬ
มันจะหิวอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย
พี่ชายหนูขอกินข้าวต้มปลาวาฬ
ไม่ให้กินเฮ้ย